เออ มามาหัดยืนกัน
ตอนนี้น้องอายุสองเดือนกับยี่สิบวันค่ะ
อ้าว
น้องพร้อมจะยืนแล้วค่ะ ดูที่เท้าแต่ละค่ะเตรียมท่าเตรียมก่อน
เนาะ ค่าเตรียมครับ
ถ้าน้องดันนะคะ น้องก็จะยกตัวขึ้น แล้วนะคะ
อ่า
น้องไม่ดันค่ะ
ไม่ดันนะครับ
อันนึง อ่าเท้าตั้งฉากก่อนค่ะ เท้าตั้งฉากก่อนค่ะ น้องหมดแรงยัง อ่านะ ดันยังเนอะ ยังยังไม่ดันถ้าดัน
เออ
ยังย
เอือืเย็น
ดย น ยืน
เย็น
เขาฝึกยืนยืดนี่ เออแล้วก็
เออ ยืนแล้วนั่งเหรอฮะ
ยืนแล้วก็เหมือนแบบยืดขาเนาะ
เออ น้องวินตั้งใจฝึกหน่อยสิครับ
จะฝึกเร็ว
อืม เอาแต่ดูละครเหรอเนี่ยฮะ น้องวินดูละครอย่างเดียวเลยเหรอ ฮะ โอ้ดูกันทั้งแม่ทั้งลูกเลย
เอ๊ะอืม
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ